คำเตือน คลิปนี้จัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชค เป็นเพียงสถิติ เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ขอให้ทุกคนโชคดีค่ะ
สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนมาพบกับต้อมกันอีกเช่นเคยนะคะเพื่อนๆใครถูกรัฐบาลไทยนะคะคอมเมนต์มาบอกต้อมด้วยนะคะต้อมขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ19นะคะสูตรเลขเด่นประจำวันต้อมให้เลขเด่น ที่19นะคะเพื่อนๆแล้วก็ โค้งสุดท้ายนะคะโค้งสุดท้ายเนาะต้องบอกว่าระวังเลขเบิ้ลนะคะเพื่อนๆมี22นะคะใครได้ คอมเมนต์มาบอกต้อมด้วยนะคะแล้วก็เรามาดูนะคะเพื่อนๆผลหวยฮานอยวันนี้นะคะวันที่16เนาะเดือนมีนาคมปี64นะคะเพื่อนๆพิเศษออก557นะคะ557แล้วก็87นะคะเพื่อนๆ557 57เรา เสียดายมากเลยนะคะเลขในตารางมีเลข5กับเลข7แต่ต้องไม่ได้เจาะให้เพื่อนๆนะคะ แล้วก็87เราเข้าเป็นตัวกลับนะคะเพื่อนๆเราเข้าเป็นตัวกลับเพื่อนๆท่านไหนที่วิ่งเลข7นะคะก็คือจะเข้า57นะคะเพื่อนๆเราเข้าแต่เลขวิ่งเนาะ57เนาะแต่87เข้าเลขที่เจาะนะคะเพื่อนๆส่วนปกตินะคะออก054นะคะเพื่อนๆ054แล้วก็53เพื่อนๆคะเลข5มา หลายตัวมากเลยนะคะ54เลขก็อยู่ในตารางนะคะเลข5กับเลข4เราเข้าตรงๆเลยนะคะตัวกันเนาะ เราเข้าตรงๆนะคะ54ส่วน53เลขก็อยู่ในตารางเหมือนกันนะคะเพื่อนๆเลข5กับเลข3แต่ต้องไม่ได้เจาะให้เนาะต้องขอโทษขออภัยด้วยนะคะอันนี้ไม่เข้านะคะส่วน VIP นะคะ726นะคะเพื่อนๆแล้วก็31 26เราไม่เข้านะคะเพื่อนๆ31เพื่อนๆคะเลขก็อยู่ในตารางนะคะเลข3กับเลข1แต่ต้องไม่ได้เจาะให้นะคะต้องเจาะให้แต่30นะคะเพื่อนๆเราเข้าเฉพาะเลขรูดนะคะแล้วก็87แล้วก็54นะคะเราไปตามกันต่อนะคะเพื่อนๆแนวทางหวยฮานอยงวดประจำวันที่17เดือนมีนาคมปี64นะคะเพื่อนๆเลขในตารางมีเลข1เลข4เลข 9 8 2 แล้วก็เลข 6 นะคะเพื่อนๆเลขเด่นอยู่กลางตารางเหมือนเดิมทุกๆคลิปนะคะ เด่น 9 กับ 8 นะคะ เลข 9 ก็จะมี 90 นะคะเพื่อนๆ 91 94 98 นะคะ ส่วนเลข 8 มี 81 82 84 86 นะคะ ส่วนตัวกันนะคะเพื่อนๆ กันเลข 5 นะคะ มี 51 ค่ะ 52 55 แล้วก็ 59 นะคะ ส่วนเลขที่ต้องชอบนะคะเพื่อนๆ เลขที่ต้องชอบมี 14 ข้างบนนะคะ 14 26 นะคะ 46 ค่ะ ตัวสุดท้ายก็คือ 56 นะคะเพื่อนๆ เพื่อนๆท่านไหนชอบก็ตามนะคะ แคปหน้าจอไว้ได้เลยเนาะส่วนเพื่อนๆท่านไหนไม่ชอบเล่นเลขเจาะนะคะเพื่อนๆชอบเล่นแต่เลขวิ่งกับเลขรูดเนาะนำเลข 9 และเลข 8 นะคะ มาวิ่งรูดได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญต้องเน้นย้ำเพื่อนๆไว้ทุกๆคลิปนะคะ ซื้อหวยเพื่อนๆอย่าลืมตัวกลับด้วยนะคะ ต้อมขอให้เพื่อนๆทุกคนของต้อมนะคะ รวยๆเฮงๆปังๆนะคะ ถูกหวยเพื่อนๆอย่าลืมแบ่งเงินทำบุญเพื่อเป็นการต่อบุญด้วยนะคะ วันนี้ต้อมพารวยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย